ดีใจมากๆนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
ภูมิใจมากๆที่ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะแล้วก็
ถูกต้องครับ
งานนี้เราจัดขึ้นมานะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
สดุดีคีตะมหา
คีตราชา
ครับผมเอาใหม่ดีกว่าครับผม
<laughs> งานนี้ ดังกว่าเดิมได้ไหมใช่คะ
พูดดังได้
ครับ
ก็
ยกมา
พวกเราทุกคนนะคะก็ได้ร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็มีชื่อคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
สดุดีคีตะราชาครับ
สดุดีคีตราชา ค่ะ
ก็นี้ก็ต้องบอกว่า เป็นพลังของพวกเราศิลปินไทยนะครับที่ได้มาขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เป็น เพลงที่ต้องบอกว่าร้องยากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพที่เก่งมากๆนะครับพวกเราก็ต้องซ้อมกันหนักหน่วงพอสมควรเพราะว่าต้องร้องทุกโน้ตกันให้ตรงให้เป๊ะเพราะว่า
ให้เป๊ะ ค่ะ
เป็นเพลงที่พวกเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมร้องคือผลงานชิ้นนี้
ค่ะ
ถ้าเราคิดกันดีๆเหมือนเราได้ทำร่วมกับพระองค์ด้วยพระองค์เป็นผู้ประพันธ์บทเพลงนะครับพวกเราก็เหมือนกับเป็นผู้ถ่ายทอด
ครับ ครับ
วันนี้ก็ภูมิใจมากๆนะฮะ ทางนู้นมีไงพีน
ค่ะพี่ว่า
พี่ว่า
ไม่ยังไงล่ะคะ
อืม
ความภาคภูมิใจวันนี้
ความรู้สึกครับ
ความรู้สึกก็คือจริงๆต้องบอกว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆนะคะแล้วก็
ความรู้สึก
นอกจากบทเพลงพระราชนิพนธ์เราก็ยังเตรียมบทเพลงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เพลงเพื่อพ่อ
ครับ
9 มาแล้วก็เรียกว่าแบบมีการ
ครับ
arrange ใหม่
ใช่
เล่นโดยวง Big Band อย่าง CU Band ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่น่าติดตามมากฝากชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วปกติเนี่ยจริงๆแล้ว ก็ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็จะร้องเดี่ยว
ครับ
ร้องเป็นคนละเพลงอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยพวกเราทุกคนได้มีโอกาสร้องด้วยกันในหลายๆเพลงมีเพลงที่ร้องร่วมกันแล้วก็มี2คนบ้าง3คนบ้างมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งในการที่ขับร้องแล้วมีความสุขไปด้วยแล้ว
ครับ
รู้สึกประทับใจแล้วมันส่งพลังไปมากๆจริงๆ
ใช่เพราะทุกคนมาด้วยใจจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพวกเราศิลปินใช้ความถนัดของตัวเองในการทำสิ่งดีๆแบบนี้นะครับผมก็อยากให้คนไทยทุกคนนะได้รับชมสำหรับคอนเสิร์ตนี้
ใช่
เราแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของพวกเราศิลปินนะครับความเป็นลูกๆคนไทยแล้วก็อยากให้รำลึกถึงพ่อหลวงของเราที่ พระองค์ได้ทรงเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงนี้เนื้อเพลงก็จะสอดแทรกข้อคิดแง่คิดต่างๆเพื่อให้ลูกๆนะครับคนไทยได้ฟังนะครับถึงวันนี้พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราจะไม่ได้อยู่แล้วแต่พ่อก็ยัง
ค่ะ
สร้างผลงานดีๆไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมและก็ยัง
อยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
ใช่นะครับก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยครับ
ซึ่ง งานนี้เนี่ย
ครับ
จะ on air วันที่
เท่าไหร่นะ
14ครับ
14 15 16 17นะคะ
ครับผม
ขอทีพี่
ถูกปะ
มาทีละล่างตั้งใหม่
อีกทีนะคะ ก็ สำหรับ ที่เราร้องกันไปเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราจะเริ่ม on air วันที่ 14 15 16 17 ก็เป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะทางช่องวันทุ่ม
ครับ
45ค่ะ
ครับ